How to go vegan เริ่มต้นเป็น Vegan ได้ง่ายๆ เรามี 6 ข้อคิดให้คุณทราบก่อนเริ่มทดลองมาเป็น Vegan กัน Vegan คือการรับประทานอาหารมังสวิรัติประเภทหนึ่ง ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่คนรักสุขภาพ ในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งกลุ่มคนที่บริโภคตามแบบวิถี Vegan จะมีความเคร่งครัดมากกว่าการรับประทานแบบเวจจี้ หรือทานมังสวิรัติโดยทั่วไป เพราะว่านอกจากชาว Vegan จะไม่รับประทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดแล้ว ชาว Vegan จะงดเว้นการบริโภคอาหารที่ไม่เบียดเบียนสัตว์เกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นงดบริโภคนมเนยชีสไข่หรือแม้กระทั่งน้ำผึ้ง เพราะต้องไปเบียดเบียนเอารังผึ้งมาถึงจะได้น้ำผึ้งมาทาน หรืออาหารในกลุ่มเจลาตินก็เช่นกัน เพราะทำมาจากไขของกระดูกสัตว์ และคนที่เป็น Vegan ยังถือเรื่องการไม่ใช้เสื้อผ้ารองเท้า กระเป๋า หรือเฟอร์นิเจอร์บางชนิดที่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์เพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้านั้นๆ เช่นกระเป๋าหนังสัตว์ รองเท้าหนังสัตว์ทุกชนิด โซฟาที่ใช้หนังสัตว์มาเป็นวัสดุหลัก และถ้าเป็นคนที่เคร่งครัดมาก เครื่องสำอางบางชนิดที่มีการทดลองกับสัตว์เช่นหนูหรือลิง ถ้าชาว Vegan รู้ว่าแบรนด์นั้นๆมีการทดลองในห้องแลบก่อนนำมาขาย ก็อาจจะแบนไปเลยก็มี ส่วนใหญ่จะเห็นจากชาวยุโรปและอเมริกาค่อนข้างเยอะที่กำลังรณรงค์เรื่องนี้ แต่สำหรับเมืองไทยกระแสความนิยมทานอาหารแบบ Vegan ก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากได้ทั้งสุขภาพและอาหารหลายๆเมนูส่วนใหญ่ถือว่าเป็นอาหารคลีน และให้พลังงานไม่มากด้วย จึงเหมาะกับคนที่กำลังสนใจเรื่องสุขภาพ กำลังลดน้ำหนัก กำลังลดไขมัน คอเลสเตอรอล และหลายๆคน เห็นเพื่อนที่เริ่มทานอาหารตามสไตล์ Vegan เห็นผลในเรื่องน้ำหนักผิวพรรณที่ดีขึ้น และทำให้หน้าตาผ่องใส จึงเป็นความนิยมในการเริ่มทานอาหารแบบ Vegan กันมากขึ้นในยุคนี้ มาดูกันว่า 6 ข้อเริ่มต้นเป็น Vegan มีอะไรกันบ้าง 1. รู้เป้าหมาย อะไรคือเหตุผลและเป้าหมายของการทานมังสวิรัติหรือ Vegan เหตุผลและเป้าหมายแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่มีผิดหรือถูก เช่น บางคนอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น บางคนแพ้อาหารอยากมีสุขภาพดีขึ้น บางคนสงสารสัตว์ บางคนอยากช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แต่ที่สำคัญคือเหตุผลและเป้าหมายนั้นควรจะมาจากตัวเองจะดีที่สุด พอมีเป้าหมายแล้วเราจะตั้งใจอยากทำมันออกมาให้ดี รู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลง อยากลองสิ่งใหม่ๆ ไม่รู้สึกฝืนจนเกินไป 2. เปิดใจ Vegan ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่และขัดแย้งกับสิ่งที่เราถูกสอน ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆค่อนข้างเยอะ การทำใจเป็นกลางพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก่อนจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ 3. อย่าใจร้อน เราค่อยๆลองกิน Vegan ไปวันละมื้อ อาทิตย์ละวัน แล้วค่อยๆเพิ่มตามที่ร่างกายรู้สึกดี อย่าหักโหม เป็นไปได้ยากที่คนเราจะเปลี่ยนเป็น Vegan 100% ภายในชั่วข้ามคืน อยากให้มองว่าการเป็น Vegan เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่น่าตื่นเต้นมากกว่า เพราะจะมีอะไรใหม่ๆให้เจอและเรียนรู้อีกมาก ตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน คนส่วนใหญ่เวลาทำสิ่งไม่ดีหรือต้องการอะไรบางอย่าง ชอบไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น ถ้าถูกหวย หายจากโรคร้าย สอบติด คำบนบานที่คนชอบมากที่สุดก็คือจะเลิกกินเนื้อสัตว์ เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและจิตใจอย่างกระทันหัน นานเข้าบรรยากาศเริ่มเครียด ผ่านไปไม่นานเริ่มไม่สนุกแล้ว และทำได้เพียงแค่ระยะสั้นๆ แต่เราอยากให้มองว่าการเป็น Vegan เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่น่าตื่นเต้นมากกว่า เพราะจะมีอะไรใหม่ๆให้เจอและเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอีกมาก ขอให้กิน Vegan แบบกินให้สนุกสุขภาพดี แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ข้อ 4 สนุกกับการลองสิ่งใหม่ พอคิดดูดีๆ วันหนึ่งมีอะไรน่าทำอีกเยอะเลย เช่น แชร์อาหารใน Instagram หรือว่าเมื่อเราได้ลองไปทานอาหาร Vegan เมนูใหม่ๆ ก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆเห็นได้ด้วย ลองทำอาหารจานโปรดแบบ Vegan ลองประยุกต์เมนูเดิมๆที่เคยทานประจำ ปรับมาใช้วัตถุดิบแบบ Vegan ดู ก็น่าสนุกดีนะ เล่นกับไก่หมูถ้ามีโอกาส ลองใช้กระเป๋าหนังสังเคราะห์หรือกระเป๋าผ้าสวยๆ ทดแทนกระเป๋าหนังสัตว์ใบเก่าที่เคยมีอยู่ 5. หมั่นหาความรู้ นอกจากกินแล้วเราต้องหาความรู้ไปด้วย เพราะจะช่วยให้เราได้กินอย่างมีหลักการเกิดผลลัพธ์ที่ดี โชคดีของพวกเราที่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าแต่ก่อนมากๆ ทั้งหนังสืองานวิจัย สารคดี Instagram YouTube Pinterest Facebook ในนี้มีทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหาร ไอเดียอาหาร ไลฟ์สไตล์ ความรู้ต่างๆ การคุยกับคนที่มีประสบการณ์ตรงนี้ก็เป็นอีกทางของการเรียนรู้ที่ดีมากๆค่ะ Channel ที่แนะนำสำหรับคนที่สนใจ เช่น หนังสือสารคดี What the Health Fork Over Knives Food Inc. Instagram นะคะ ก็จะมีเป็น Vegan Community Vegan Recipe Vegan Street Facebook ก็ Plan V รีวิวอาหาร Vegan ต่างๆ คนไทยทำเองนะคะ YouTube Pick Up Limes Edgy Veg Rawvana หนังสือ How Not to Die Vegan Cookbook and Jean Christian Chiri 6. หากลุ่มและเพื่อนที่มีเป้าหมายเดียวกัน ระหว่างที่เรากำลังเปลี่ยนแปลง คนรอบตัวอาจยังไม่เข้าใจ การหา community เพื่อนที่มีเป้าหมายเดียวกัน หรือผู้ที่ประสบการณ์ตรง เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นสนับสนุนกันและกัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ปัจจุบันมี Vegan Community แบบออนไลน์มากมาย ทั้งทาง Facebook Group กลุ่ม LINE Instagram Meetup ต่างๆ และยังมี Vegan Market Festival Dinner ในบางโอกาสด้วย